ลำดับต่อไปไม่ใช่ใครอื่นนะคะ เป็นพิธีกรของเรา เรียนเชิญอาจารย์สมปองดวงไสวค่ะ
สวัสดีครับ บทกวีบทนี้ ชื่อคารวะสองพญาอินทรีศรีวรรณศิลป์ สองพญาอินทรีศรีวรรณศิลป์ สองชีวินนักประพันธ์ชั้นแนวหน้า สองตำนานเป็นเหยื่ออธรรมา สองผู้กล้าฟันฝ่าประชาธิปไตย ศรีบูรพาเขียนมนุษยภาพเพื่อมนุษย์สุดองอาจ รพีพรเขียนลูกทาสเตือนใจทาสให้เป็นไทย ศรีบูรพาเขียนแลไปข้างหน้าไม่หวั่นไหว รพีพรเขียนไหเยี่ยนพิราบแดงแกร่งกมล ศรีบูรพาเขียนสิ่งที่ชีวิตต้องการหารทายท้า รพีพรเขียนพ่อข้าเพิ่งจะยิ้มให้เกิดผล ศรีบูรพาเขียนขอแรงหน่อยเถอะให้โลกยน รพีพรเขียนขอจำจนวันตายแพ้พ่ายการ ศรีบูรพาเขียนเบื้องหลังการปฏิวัติ สองสี่เจ็ดห้า รพีพรเขียนฝ่าท่องไปในดินแดนรัฐประหาร ศรีบูรพาเขียนจนกว่าเราจะพบกันอีกไม่นาน รพีพรเขียนส่งสารแผ่นดินเดียวกันมันคำนึง ศรีบูรพาคิดก่อตั้งหนังสือพิมพ์สมาคม รพีพรคิดชมรมนักเขียนห้าพฤษภาเป็นที่พึ่ง ศรีบูรพาคิดตั้งสุภาพบุรุษเป็นที่หนึ่ง รพีพรคิดถึงพระคุณตั้งกองทุนศรีบูรพา สองสุภาพบุรุษเกิดมาเพื่อผู้อื่น สองประชามิตรหยัดยืนงามสง่า สองเหยื่อเผด็จการอธรรมา สองปากกาสู้ฟันฝ่าหาเสรี คารวะสองครูผู้อุทิศ สายประดิษฐ์อิสรชนบนวิถี ขังกายยันสันติชูธรรมในฤดี ศรีบูรพาระพีพรขจรนาม คารวะสองครูผู้อุทิศ สายประดิษฐ์อิสรชนบนวิถี ขังกายยันสันติชูธรรมในฤดี ศรีบูรพาระพีพรขจรนาม